สวัสดีเจ้า วันนี้คือ ก่อนหน้านี้กันละกัน ไปสั่งของของอิเกียมานะคะ แล้วก็วันนี้อ่ะ อู้ไทยเหรอ ไม่เป็นไร พูดไทยพูดเมืองสูนกันไปนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะมาพูดภาษากลางดีกว่า พูดภาษากลางอย่างไรนะคะ ไม่ให้ปะแล่ดเมืองนะเจ้า นะ ปะแล่ดละนะคะ อ่ะ เอาอันย่อยนี้ก่อน เดี๋ยวจะจัดกล้องยังไงดีอ่ะ มันไม่มีคนถ่ายให้อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ สิ่งที่เราซื้อมา จัดมุมกล้องไม่ได้อ่ะ อี้ก็ได้เนาะ แต่จริงๆมันต้องแบบซูมตวยอ่ะ ไม่มีใครถ่ายให้ ไหนบอกว่าให้พูดภาษากลาง แตนแตนแตน แกะเลย จริงๆแบบช่วงนี้อิเกียมันมีโปรโมชั่นส่งนะเจ้าว่า 270 แกไม่แน่ใจ ฮะ บอกว่าพูดภาษากลาง 270 มั้ง ไม่แน่ใจ สำหรับคนที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย แต่ว่าเชียงใหม่ไม่ได้ร่วมรายการ ก็เลย 570 เหมือนเดิมนะคะ ค่าส่ง สิ่งที่เราซื้อมานะคะ สำหรับสตูดิโอของเรานะคะ เอ๊ะ ขอปรับกล้องหน่อยเนอะ ขอตั้งกล้องใหม่ โอเค ไม่อะ ปรับละ สิ่งที่เราซื้อมา โชว์ก่อน อันนี้ คือผ้าล้างจาน อย่างเงี้ย มันคือผ้าเหมือนแบบผ้าเช็ดๆ อะไรอย่างเงี้ย 9 บาท มั้ง ใช่แหละ มีสองผืน ต่อไป อันนี้ภูมิใจนำเสนอ <laughs> มันคือแปรงขัดส้วมนะเจ้า ขอดูหน่อย คือมันแบบ คือห้องน้ำยังไม่มีแปรงขัดส้วมเลยอะ เพราะว่า เฮ้ย พูดภาษากลางสิ เพราะว่า หาซื้อที่มันเป็นสีขาว สีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันก็แพง ตามโลตัส บิ๊กซี ตามห้างๆทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีฟ้า สีอะไร เหงื่อออก แล้วก็ร้านทุกอย่าง 20 บาทก็ไม่ได้มีสีขาว อุ๊ย เดี๋ยวนะ ขอไปเอามีดแป๊บนึง ก็จะให้ดู คือจริงๆ เวลาซื้อของอะไรเงี้ย ก็จะเน้นแบบ เน้นประหยัด แล้วก็ดีไซน์สวยงาม ฮู้ก่อ อ่ะ พูดภาษากลาง อันนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีถ้วยใส่ด้วย นี่ดูใกล้ๆ ตึง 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 อย่างนี้ แล้วเวลาเก็บก็เก็บแบบนี้นะคะ ก็ตั้งไว้ ตั้งไว้ได้ น่ารัก 29 บาทเอง แต่ว่าเดี๋ยวต้องหาวิธี อยากเอาติดกับผนังอย่างเงี้ย ให้มันลอย เวลาล้างก็จะได้ง่ายๆ ต่อไปอันนี้ใส่ของบริจิกจ๊อก โฟกัสสิ 15 บาทมั้ง บ่แน่ใจ ต่อไป อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปเนาะ อันนี้ก็จะมาวาดรูปนะคะ จะวาดรูปใส่ในนี้แล้วก็แต่งผนัง รอดูเน้อ ฝีมือครูศิลปะอย่างเรา เผื่อใครยังบ่ฮู้ว่าเป็นครูศิลปะนะเจ้า ต่อไปอันนี้ มันคืออะหยังอ่ะ ไอ้ ภาษากลาง มันคืออะไรเอ่ย มันคือขาตั้งนะคะ ขาตั้งโต๊ะอะ พอดีแบบตอนนั้นซื้อท็อปโต๊ะมา แล้วก็บ่มีขา เดี๋ยวนี้จะไปใส่ให้แม่ เดี๋ยวรอดูเน้อ แม่อยู่ห้องนู้น แล้วก็อีกอันนึง มันคือ เอายาก อันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอ มันจะเป็นเหล็ก เป็นแบบ เปิ้นฮ้องว่าหยัง เป็นราว คล้ายๆ ราวม่านอะ ก็เป็นราวม่านนั่นแหละ เอามาติดตรงไหน ยังไม่รู้ เดี๋ยวดูกัน ต่อไป ซื้อแผวจานรองแก้วพวกนี้ พอแล้วเนาะ ส่วนอันข้างหลัง คือจริงๆ ไอ้หมู่นี่มันคือเป็นพร็อพเสริม แต่สิ่งที่ แต่ <laughs> พูดภาษากลางสิ แต่สิ่งที่ต้องการซื้อมากในครั้งนี้ก็คือ เราจะหาเคาน์เตอร์ข้างตู้เย็น แล้วมันไม่ถูกใจสักที เวลาเลือกซื้ออะไรเงี้ย เลือกซื้อเป็นเคาน์เตอร์ครัวไว้ข้างตู้เย็น เราก็เลยแบบ คิดไปคิดมาแบบเอาโต๊ะดีกว่า ที่แบบว่ามันปรับระดับได้อะไรเงี้ย ก็เลยไปซื้อของอิเกียมา ดูพยายามเนาะ อันนี้ส่วนใหญ่แบบร้านกาแฟ ร้านอะไรอย่างเงี้ยจะร้อนนะ ไม่ได้เปิดพัดลม ก็จะเห็นบ่อยนะคะ นี่ มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้ เดี๋ยวจะคดกล้องมา จับกล้อง คดกล้องนี่วะ อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นไม้แบบนี้ ตึง ตึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะประกอบนะคะ แต่ก่อนที่จะประกอบนั้น ก็ต้องดูอะ ไม่ยากหรอก เพราะว่าเขามีวิธีการให้ เสร็จแล้วหนึ่งขา บางคนก็แบบยังมองไม่ออกว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวต้องรอประกอบเสร็จเนาะ ต้องรอแบบเอาโต๊ะวาง แล้วก็ช่วงบ่ายจะอี้นะเจ้า ด้วยความที่มันอิดเนาะ นี่เรามีกาแฟ ชินยูนะเจ้า อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว เพราะว่าเราจะเลิกกินลาเต้แล้ว เราจะเลิกกินนม เราจะเริ่มกินตั้งแต่แบบนี้ ร้านอยู่ตรงอำเภอสันป่าตองนะเจ้า ปักหมุดมาได้เลย ลืมใส่ขา นี่มันต้องมีแบบ เปิ้นฮ้องว่าตรงขามันเนี่ย มันก็จะมี โอ๊ย บอกว่าจะอู้ภาคกลาง ภาคกลาง อู้เมืองตลอดเลยอะ มันย่ามอะ นี่ใส่อันนี้ไปตรงตี๋น ทั้งสี่ด้านนะคะ อยากให้สปอนเซอร์เข้าจังเลย หน้าเป็นแต่สิว แต่ก็อย่าได้แคร์เลย ถ้ามัวแต่แคร์ก็ไม่ได้ถ่ายคลิป หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ให้มันเท่ากัน ปึ๊บ เดี๋ยวไปดูกัน นะคะ คือจริงๆ เนี่ย อย่างที่บอกว่าจะเอาตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัว แต่แบบ คือยังไม่รู้ว่าจะต้องหมุนให้มันแน่นๆ ว่าจะอยากได้แบบไหน แต่จริงๆ ซึ่งของอิเกียก็มีแบบเยอะมาก แต่เรายังคิดไม่ออกไง แล้วก็แบบอยากมีแล้วอะ แล้วก็ด้วยงบประมาณนะคะ เดี๋ยวเรารอสปอนเซอร์เข้า หมุนให้มันแน่นๆ ไม่งั้นมันก็จะโยกเหมือนเมื่อกี้ การแต่งกายของวันนี้ก็คือเตรียมพร้อมออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ น่าจะสูงประมาณนี้ ก็แล้วแต่ ถ้าอยากให้เตี้ยกว่านี้ก็ปรับลงได้ คือจริงๆ ที่ชอบก็คือมันปรับได้นั่นเอง ป๊าบ คือจริงๆ จะเอาสีเทาให้มันเข้า คือลังเลอะว่าจะเอาสีเทาหรือว่าจะเอาสีขาวดี เพราะว่าถ้าเป็นสีเทาก็จะเข้ากับตู้เย็น แต่ว่าเวลาถ้าเราถ่ายรูปมันก็จะไม่สวย พอดีเป๊ะ แต่ว่าตรงใต้โต๊ะเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีน็อตอะ มีน็อต เออ ออกสำเนียงให้มันเป็นภาคกลางหน่อย มีน็อตล็อกไว้นะคะ เดี๋ยวเราต้องหมุนน็อต คือไม่อยากให้มันแบบขยับมาอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเอาของเก็บไว้ตรงเนี้ย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาของพวกเนี้ย อันนี้คือความตั้งใจ โอ๊ย ก็คือแบบมันอาจจะต้องมีอะไรที่มันเรียบร้อยนิดนึง อันนี้อาจจะต้องแบบขยับมาฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้ก็ต้องจัดให้มันเรียบร้อยอะ แล้วก็แบบใส่ไป รถเข็นน่าจะสอง อีท แล้วคือจริงๆ อันนี้คือเป็นฮาวม่านที่ซื้อมา แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าเอาใส่ตรงนี้ได้แล้วก็เป็นม่านบังแบบเนี้ย มันจะได้ก่อ ต้องลองดู คือต้องลองดูตั้งแต่ตัวนี้ เปิ้นก็จะมีแบบนี้มาหื้อ เดี๋ยวนะ